ฮัลโหลสวัสดีทุกคน วันนี้เป็นการที่จะมา อัดเกมแล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดว่ามิวบังหรือ มีข้อความอะไรเด้งมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะจ๊ะ เพราะว่าเนื่องจากว่า เออเราเล่นในโทรศัพท์ก็อาจจะ มีข้อผิดพลาดหรือเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะในที่นี้เลย แล้วเราก็อยู่ในแมป นูชีตทุกคนต้องเคยเล่นหรือบางคนอาจจะไม่เคยเล่น งั้นเราไปเล่นกันเลย ไป เพื่อนเราว่าไปหากุญแจก่อนดีกว่า เขาบอกว่าที่นี่มีกุญแจเขียว ด้วย อะ เออ ตายแล้วตายแล้วเหรอเออตายแล้วจริงๆด้วย อ่า หนีไม่ทัน หนีไม่ทันไม่เป็นไรหนีไม่ทันไม่เป็นไรเราเอาใหม่ได้ โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยเราหนีไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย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 ทางตันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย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  เอ่อ ทางนี้ใช่ไหม เพื่อนของเราก็อาจจะไม่ค่อยพูดนิดนึงนะคะ แต่ก็พูดเป็นบางครั้งนะ ไม่ใช่ว่าไม่พูดเลย ก็เจอชีสหรือยัง <laughs> วิ่งไปหาหนูคือ เป็นคนที่งูมาก แต่ก็ ปะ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  เอาจริงนะไม่ได้เล่นแบบนี้นานแล้วอ่ะ คือเคยเล่นแล้วแต่ไม่ได้เล่นนานแล้ว เออเมื่อเดือนเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วอะ เดือนสองเดือนที่แล้วนะทุกคน เดือนสองเดือนที่แล้วมันโอ้โหเพื่อนมันล่อหนูมา เดี๋ยวก็โดนสักครั้งค่ะ ไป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 นี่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  ต้องหาชีสให้ได้สักอันแล้วนะ ถ้าเกิดว่าผู้ติดตามถึงหนึ่งพัน เราจะมา ทำ คิว แอนด์ เอ ให้ทุกคนดูอ้อ ไปทางนี้ดีกว่า คือเมื่อกี้ทางที่เราไปใช่ไหมมันเป็น มันมีหนู มันมีอะไร <laughs> ไม่ใช่มีหนู มีชีส ซึ่งเราเจอหนูอีกแล้วเข้า safe zone ก่อน คือหนูมันมาหาเราเพราะว่ามันได้กลิ่นตุ่ๆ ตอนนี้กออยู่ไหนแล้ว
อยู่ข้างบน
เอออยู่ข้างบนแต่เรายังอยู่ข้างล่างแถมโดนหนูชีสฆ่าด้วย คือทางนี้ก็คือ โดนฆ่าเรือๆหอมเจ้าหนูชีส นี่เจอแล้วชิ้นที่สอง ทำ คิว แอนด์ เอ ทำ คิว แอนด์ เอ เอออยากทำ คิว แอนด์ เอ จังเลยเอ้ย เออใช่ใช่ใช่ทางนี้แหละถูกแล้ว แล้วก็เอา ชีสก้อนที่สามพร้อม กุญแจด้วย คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าเราจะไม่ออกทางออกที่สอง เพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจมันแบบ ถ้ามันขี้เกียจมันขี้เกียจเลยทุกคนต้องเคยมีความขี้เกียจของตัวเองบ้างแหละ ขอไปทางนี้ก่อนนะกัน ไปเอาชีส ใช่แล้วไปเอาชีสกันเถอะ เดานะว่ากอยต้องได้ชีสไปทั้งหมด สี่อัน ไม่ไม่ไม่ห้าอันนะ ห้าห้าอัน คิดว่าจะถูกไหม คิดทุกคนคิดว่าจะถูกไหม เราจะปรับหน้าจอมาไว้ตรงนี้นะ ถ้าทุกคนคิดว่าถูก เออก็ เออ มันต้องทางนี้ด้วย ตอนนี้ก็อยู่สี่โอ้โหผิดไปหนึ่งอัน อะไรวะ สอง สอง สี่แปดสามหรือเปล่าไม่เอาไม่เอา สามแปดสี่สอง เอ้ยเป็นไง เออ เออนิ้วบัง นิ้วบังหน้าหมดเลย ตอนนี้คือคุณกอยอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ ก็คือเราชวนเพื่อนมาเล่นแต่เพื่อนไม่พูดเลย ก็เอ่อ ถึงไม่พูดก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เราเล่นคนเดียวได้นะคะ เรายังไม่ได้แนะนำตัวเลยใช่ไหม แต่ทุกคนคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเพื่อนเราชื่อกอย เพราะว่าก็พูดไปเยอะมาก ใครไม่รู้ก็ถือว่าแบบ โอ้ my god โอ้ my god อ้าวนี่ไงทุกคนเราเจอกอยแล้วเย้ สวัสดีกอย สวัสดีกอยเอากอยไปแล้วกอยบอกว่าฉันจะไปแล้วนะ อ่ะ โซยสักหน่อย คือถ้าอยู่ในนี้เราก็จะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับมุมมองหน้าจอไม่ได้เลยอะ โอเคไม่ใช่สีโอ้มีก่อน โอ้เคซี่ หนู <laughs> ระแวงอ่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วระแวงเลย คือไม่ชอบมองการมองบุคคลที่หนึ่ง ไม่รู้ว่ามีใครเป็นหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือไม่ชอบเท่านั้นเอง เอ้ย ลืม เฮ้ย ทุกคน เราได้ยินเสียงเพื่อนเรา เกิดอะไรขึ้น กันหนากับกอยเอ๋ยกอยใจ กอยเอ๋ยกอยใจ ไปทางนี้ก่อน อืม ฮึบฮึบเออ ต้อง แบบนี้คือ ถ้าเกิดว่าใครหนีไม่เก่งก็คือไม่รอด แล้วมัวจะคุยก็เลยไม่ดูอ่านด่านออบบี้เลย เนี่ย เออ มันจะมีอันหนึ่งที่ยากไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คือเล่นผ่านหมดแล้วเท่านั้น อ้ายเราจะคุยกับทุกคนไปเรื่อยๆ เหมือนเพื่อนเราสัญญาณจะไม่ดีนะ ทุกคนว่าไหม อุ้ย ทุกคนมันแหลกมาก เฮ้ย พอแบบเชื่อไหมว่า จริงๆจะอัดเกมหลายรอบแล้ว แต่มันแหลกอะ ขอเวลาไปอันนี้ก่อนได้ไหม แบบจะได้ กลับออกมา ไปเอาชีสก้อนนี้ก่อน ฮัลโหล เราได้ชีสมาพร้อมกุญแจสีน้ำเงินด้วย เราก็จะเอาไปเปิด อ้า นั่นเราผ่านกอยพอดีเหมือนกอยจะดีอะไรอ่ะ โอ้ my god กอยหนีสิ่งนั้นมัน สิ่งนั้นที่เรียกว่าเจ้าหนูชีส ทุกคนคือเขาปรับแพทใหม่หมดเลย ก็คือเขาปรับให้กุญแจไม่หาย แต่ไม่รู้ว่าทุกคนกุญแจหายเปล่านะ แต่ทางนี้กุญแจไม่หายนะจ๊ะ ไม่หายแล้วดีใจมากจะได้ไม่ต้องไปหาใหม่อ่ะ <laughs> อ๋อแล้วก็บอกอยู่ว่า กุญแจเปิดตรง ไม่ใช่พูดผิดแผ่นไม้นะเปิด เอาไปเสียบใส่ตรง ที่เรามาตอนแรกๆเลยคือ ไม้ที่ขาดออกนะคะ อ้าวหยิบชีส กดตรงนี้ กุญแจสีน้ำเงินพาเราไปหยิบชีสพร้อมอันนี้ด้วย ทุกคนต้องตั้งสติถ้าเกิดกดอันนี้แล้ว แต่ไม่ตั้งก็ได้แล้วแต่ เอิ่ม เหมือนไปชดเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย หนูไม่มาเถิด สาธุเก้าเก้า โอ้โห แหลก แหลก อืม แหลก โอ้โห เราได้เก้าอันแล้ว เออ กลับไปที่เดิม โอ้โห ไม่เห็นหน้าเลยเมื่อกี้ เออ ปกติเราจะเปิดกล้อง เล่น เราจะรอคุณกอยอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาเดาอีกรอบหนึ่งว่าตอนนี้ กอยอยู่อันดับไหน ถ้าคิดว่าน่าจะแปด ใช่ไหม หก เราไป รอกอหากอยเดี๋ยว นี่กุญแจเอ้ยไม่ใช่พูดผิด อะไรนะ ประตูทางออกเปิดแล้ว คิดว่ากอยจะไปอยู่ไหนคะทุกคน อะไรเกิดขึ้น เฮ้ย มันมาจากไหนอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรารอกอยว่า เออ อยู่ไหนแล้วก็ พอเสร็จปุ๊บก็ ทุกคนมีอะไรดู ไม่รู้มันเป็นอะ นี่ไปยืนตรงนี้นะ ไม่รู้ อึ๊บ เห็นไหมมันจะดันเราอีกทางใดทางหนึ่งเลย อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ บางทีมันก็ไปดันทางเข้าทางออกทางนี้นะ เออ มันเกินต้านไปแล้ว เฮ้ย มันมาจากไหนอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรารอกอยว่า เออ อยู่ไหนแล้วก็ พอเสร็จปุ๊บก็ ทุกคนมีอะไรดู ไม่รู้มันเป็นอะ นี่ไปยืนตรงนี้นะ ไม่รู้ อึ๊บ เห็นไหมมันจะดันเราอีกทางใดทางหนึ่งเลย อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ บางทีมันก็ไปดันทางเข้าทางออกทางนี้นะ แล้วก็ เออ มาเดาอีกรอบหนึ่ง ทุกคนคือเราจะเดาบ่อยเกินไป แล้วแต่เราก็จะดื้อด้านเดา แต่เราไม่เดาแล้ว ตอนนี้ก็อยู่อันดับแปด มีใครตั้งชื่อเพื่อนว่าอะไรกันบ้างจ๊ะ ท่านตั้งชื่อเพื่อนเราบอกว่าเพื่อนรักอ่ะนี่ไงเจกอยแล้วไปตามกอยดีกว่า ตามกอยไปตามกอยไปตามกอยไป นั่นนั่นนั่นกอยอยู่นั่น เออจะตามกอยไม่ทันแล้ว กอยหายไปแล้วทุกคน ไม่ใช่กอย เมื่อกี้เห็นเหมือนกอยใช่ไหม ใช่กอยหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่ากอยไปประตูเขียวหรอ กอยไปประตูไหนจ๊ะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินเองเดินเอง ทุกคนคือการที่ เมื่อกี้เดินเองก็ต้องกดไอ้ตรงโลโก้เนี่ยโลบอก อ่านี่ เห็นไหม คือต้องกดจริงๆ อู้หูเหล็กกาก เหล็กกาบ ผมแหลกค่ะ คือเป็นคนที่ เรียกได้ว่าจอมแหลก จอมรักรักรัก อืม มีคนโอ้เขาคือใคร คือ เราจะไม่ค่อยอยากเข้าเซิร์ฟวีเท่าไหร่นอกจากจะอยากจริงๆทุกคนต้องรู้จักเซิร์ฟวีบ้างแหละ มันจะมีคนที่สร้าง map เปิดให้ฟรีได้แล้วก็ คนที่ เออเสีย Robux เวลาเข้าเซิร์ฟวีใช่ไหม มันมีนะ เออน่าจะมี ตอนนี้ดูก่อน เพื่อนเราใส่แว่นด้วย เออแล้วก็ลืมอย่างนึงคือ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ อืมจะไปท้าทายหนูชีสเราเพื่อนไหนๆก็ครบแล้วอ่ะ เจ้าหนูชีส ชีส ชีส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  อยู่ไหนเนาะ ไม่เจอเลย ดูดู คนคิดว่าเราจะ ออกไปหา ทางประตูแรกเลยไหมเฮ้ยนั่นไงแบะไม่กลัวหรอกอ้าวเอาเอาแหลกอ้าว แหลกแล้วก็เป็นแบบนี้อีกแล้ว เออทำไมทุกคนใช่ไหมว่า เวลาแหลกแล้ว แล้วก็ต้อง โดนแบบนี้ทุกที ใช่ไหมทุกคนต้องเคยแหลกบ้างเลยในเกมนี้เย้ เบ้ อ้ายอีกแล้ว ตั้งสติกดสตาร์ทครับ เฮ้ย รอด อ่ะ ทุกคนต้องเคยแหลกบ้างเชื่อฉัน เชื่อฉัน ทุกคนต้องเคยแหลก ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะไม่เคยอ่านหนังสืออีกแล้ว เอ้ย อู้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 ร้องไห้ได้ปลอมมากค่ะ ทุกคน
ณ ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่จุดเริ่มต้นเนื่องจากโดนหนูชีฆ่าตายเพราะไปท้าทายหนูชีเกินไป อ่าทุกคนถ้าเกิดว่า เฮ้ยเมื่อกี้ใครอะใครเนาะใคร รักเราเท่าชีวัน ชีวันหรือชีวีก็ไม่รู้ พูดร้องไปก่อน คือจะร้องเพลงวันแม่หรือเปล่าใช่ไหมผิดไม่ได้เลยเออเอออาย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  ช่วยด้วยอาย อาย อาย อีกแล้ว ไม่สิไม่อุ้ยทุกคนมีคนไทยเล่นด้วยใช่ไหม นี่เมื่อกี้เนี่ยเห็นปะมันมีคนไทยเล่น คือ ยังไงบางเซิร์ฟมันก็ต้องมีคนไทยเล่นอยู่แล้ว มีใครอยากให้เล่น map ปลูกสวนบ้างหรือ map อะไรก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนี้ แล้วก็กำลังจะเดินไป จุดที่ทุกคนต้องรู้แล้วว่าเราจะออกได้แล้ว มาดูกันนะคะว่าตารางอ้านั่นไง กอยตอนนี้กอยมีครบแล้วใช่ไหม ไปเร็วนี่กอยบอกว่าให้ไปได้แล้ว ฉันอยากออกจากที่นี่แล้ว จุดจุดจุด โอ้ นี่มันคือจุดสิ้นสุด คุณได้เรียนสำเร็จแล้ว ไม่ใช่ว่าอ่านอังกฤษไม่ออกเด้อ แต่อ่านตอนนี้คุณสามารถหลบหนีได้พร้อมหัวใจเอ้ยไม่ใช่พร้อมหน้ายิ้มเฮ้ย ตอนนี้กอยน่าจะออกจากแบบนี้ไปเรียบร้อย เอ้านั่นกอยอยู่นั่น โอ้ กอยบอกว่าตามมานี่สิมันเจอชีสฉันเจอหนูชี อ้าย แบบแบบดื้อๆงั้น
หนู กอดคุณ
<laughs> ทุกคนสำหรับวันนี้แล้วก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนหลังจากที่ เออโดนเตะออกจากโนชีเรียบร้อยแล้ว นะคะแล้วก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน